วันนี้นัดคุยกับลูกค้าที่ไหนหรอ
ก็แถวสาทรเลยอะ ฮัลโหลครับคุณเป้ ว่าไงนะครับ ครับครับ
มีอะไรเหรอนิว
ลูกค้าเทอะสิ เดือนนี้คนที่5แล้วนะ
พลอยว่าช่วงนี้นิวดวงตกแน่เลยอะ
ไม่รู้สิ นิวท้อมากเลยอะไม่รู้ต้องทำยังไงแล้ว
งั้น นิวไปดูดวงหน่อยไหมจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง
วันนี้มีอะไรอยากให้ช่วยล่ะ
เออ ช่วงนี้สามีของฉันทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลยค่ะ
ฉันเห็นวิญญาณตามติดเธออยู่ นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอทำอะไรก็ติดขัด
เราต้องทำยังไงอะคะ
ก็ต้องทำบุญให้กับดวงวิญญาณนี้เยอะๆ เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นเอง
งั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปทำบุญถวายสังฆทานกันนะ
ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ ลูกค้ารายใหม่ confirm แล้วเหรอครับ เดี๋ยวมานะ ครับผม
โอ้โห นี่แค่คิดว่าจะทำบุญอะไรอะไรก็ดีขึ้นเลยนะคะเนี่ย
พอทำบุญเสร็จก็โล่งขึ้นเยอะเลยเนาะ เป็นอะไรอ่ะ
เออ พลอยเพลียๆนิดหน่อยอะ
งั้นพลอยก็ขึ้นไปอาบน้ำนอนพักก่อนแล้วกันนะ ถ้านิวทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปเรียก
ใครอะนิว
ลูกค้าเป็นอินฟูชื่อปีใหม่พลอยรู้จักไหม
อืมไม่รู้จักอะ แล้วนิวจะไปดูลูกเขาทำไม
นิวกำลังหาข้อมูลอยู่อ่ะ จะได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ตอนคุยจะได้ไม่เก่ง ส่วนใบเสนอราคากับโปรโมชั่นต่างๆ เดี๋ยวส่งให้ทางอีเมลนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แล้วคุณปีใหม่กลับยังไงเหรอครับ
ฉันขับรถมาค่ะ จอดไว้ที่ริมถนน
อ๋อ จอดไว้ที่เดียวกันเลยนะครับ ไปพร้อมกันเลยไหมครับ
ไปค่ะ
ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามเราเลยวะ หรือว่า นี่จะเป็นวิญญาณงั้นเหรอ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณนิว
อ๋อ เปล่าครับ
โอ๊ยนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
มีใครบางคนกำลังตามพวกเรามาครับ
ไหนฉันไม่เห็นมีใครสักคนเลย
ก็ผมได้ยิน
ฉันต้องขอโทษคุณนิวด้วยนะคะที่เสียงดังใส่แบบนั้น
ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณปีใหม่กลัวหมามาก
คุณเนี่ยแคร์ลูกค้าจริงๆเลยนะคะงั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ตอนนิวเดินอยู่อ่ะเหมือนมีคนตามนิวเลยอ่ะ มันต้องมีดวงวิญญาณตามนิวแน่ๆเลยอ่ะ พลอย พลอย
ฮะ อะไรเหรอนิว
นี่พลอยไม่ได้ฟังที่นิวเล่าเลยเหรอ
พลอยขอโทษนะนิวช่วงนี้พลอยเพลียๆ พลอยขอไปพักก่อนนะ
ฮัลโหลครับคุณปีใหม่ผมไปรอที่ร้านเดิมนะครับ
จะรีบอะไรขนาดนั้นวะ
อะไรของมันเนี่ย โอ้ย
อ้าวเหรอ
ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกก่อนน่ะมื้อเย็นอยู่ในตู้กับข้าวอุ่นกินได้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย แกต้องการอะไรจากฉันอ่ะ อ๋อแกคงเป็นวิญญาณคนรักเก่าของฉันเมื่อชาติที่แล้วใช่ไหม
แกชอบมันเหรอ แกชอบมันเหรอ
ต่างคนต่างอยู่สิวะชาตินี้ฉันมีพลอยแล้วเว้ย
นิว นิว นิวตื่น
เฮ้ย พลอย นิวฝันร้ายอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพลอยเข้าใจทุกอย่างแล้ว
พลอยหมายความว่าไงอ่ะ ฮะ ที่ผ่านมาเป็นพลอยเองเหรอที่คอยตามนิวอ่ะ
พลอยขอโทษนะ
นิวไม่เข้าใจอ่ะพลอยทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
คือว่า
แล้วเธออยากให้ฉันดูดวงให้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
เธอเองก็มีเกณฑ์จะถูกคู่รักนอกใจนะ
ฮะ แล้วมือที่สามเป็นใครอะคะ
หมดเวลาพอดีเลย
ฉันขอแค่คำถามเดียวเองมันเป็นใครคะ
ไม่ได้แล้วล่ะพลังของฉันหมดแล้วแต่ถ้าอยากจะรู้จริงๆต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะ
ตอนแรกพลอยก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก จนเห็นนิวดูรูปลูกค้าคนนั้น มันก็อดคิดไม่ได้อะว่าจะเหมือนที่ดูดวงมา
ที่นิวดูอ่ะก็เพราะว่าเขาเป็นลูกค้านิวต่างหากล่ะ
พลอยขอโทษนะที่แอบตามนิวอะ
อะไรของมันวะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรของเธอเนี่ย
ขอโทษค่ะ พอดีหนูรีบ
ไหนพลอยบอกว่าจะค้างที่นู่นไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมจู่ๆกลับมา
ก็พลอยจำได้ว่านิวชอบนอนละเมออ่ะ ก็เลยว่าจะมาเค้นความจริงตอนหลับ แต่ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นแล้วนะ เพราะว่านิวไม่มีใครจริงๆเอ้าร้านหมอดูคนนั้นเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่พวกพี่ๆมาตามหายายป้าหมอดูคนนั้นอยู่เหรอ
อืมใช่น้องรู้ไหมอะว่าเขาหายไปไหนแล้ว
หมอดงหมอดูอะไรกันล่ะ หมอเกชัด
ฮะ
ๆยายป้าคนนั้นหลอกคนมาเยอะแล้วพี่ ตอนนี้ก็น่าจะไปดูดวงให้คนในคุกอยู่มั้ง
คุก
ใช่ ป้าเขาอะชอบยุให้ผัวเมียทะเลาะกัน แล้วพอคู่นั้นเขามาดูดวงบ่อยๆ ก็จะชอบหลอกขายของแล้วอ้างว่าเป็นวัตถุมงคล คราวหลังถ้าพวกพี่จะดูดวงก็อย่าลืมเช็คให้ดีล่ะ ก่อนที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ
ฮัลโหลครับ จริงเหรอครับ ได้เลยครับ ขอบคุณครับหัวหน้า
เกิดอะไรขึ้นอะนิว
คุณปีใหม่เขาซื้อสินค้านิวแล้วนะ แถมซื้อเยอะด้วยอ่ะ เจ้านายเขาเลยโทรมายินดี
ดีใจด้วยนะนิว เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราไปหาอะไรอร่อยๆฉลองกันดีกว่า
อืม